ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Vita memory kids นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูปลาของพี่วิตานั่นเองนะคะ ก็คือนี่นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราจะจับปลานะคะต้องใช้ แก้วนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะชุบ นี่ละได้หลายตัวเลยนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องนะคะไปยืนตรงนู้นนะคะ อ่า เราก็เลี้ยงอีกอย่างหนึ่งนะคะคือมดแดงไฟค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะ พาไปดูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเล่นเกมกันนะคะ ก็คือเกมนะคะ เอามือนะคะ ตักปลานะคะ แล้วก็เอามาใส่ในแก้วมา เริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนนะอ่ะเริ่ม นี่ เดี๋ยวนะคะต้องกัดจังหวะ ตัวนึงตัวนึง ได้นะคะตัวหนึ่ง ตัวเล็กได้กับตัวเล็ก ต้องให้มันว่ายผ่านมาก่อนนะคะ พี่พี่ตาได้แค่สองสามตัวเองค่ะ ไวมากเลย ไวมากตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะคะ จับไม่ได้นะคะ ต้องใช้ เอิมวิจารณ์วิพี่ตาได้แล้วนะคะ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง อ่า อยากได้ตัวใหญ่ๆไม่ได้หลายตัวเลยค่ะทุกคน อ่า ประมาณนี้นะคะ